เข้าใจแล้วไหมเดียน
เข้าใจแล้ว
ฮะ
เข้าใจแล้ว
ตกลงกันแล้ว
ตกลงอะไรอ่ะ
ตกลงกันแล้วว่าถ้าว่าดื้อเหลาวค่าย
ค่ายเลยเหรอ
บอกค่ายค่ายปีนาจ้าค่าย
ค่ายตัวตัวใจใด
ค่ายจักโรย
ร้อยนึง
เอออันนี้ใครสนใจนะถ้าว่าดื้อหลังจากนี้ค่ายโรยหนึ่ง
เออ
แต่ได้พฤติกรรมก่อนสามวัน
อ๋อ
เออคือวันนี้คุณครูบอกที่โรงเรียนว่าปลือก็ไม่จ้าว่ะ
ว่าพันปือต้องทานอาชาดู
ครูบอกพี่แม่ว่าเปลือ
ว้ามันรู้แต่ตะเขาให้ยินหน่อย
ไม่ใช่วันนี้พี่นัชชากินข้าวไม่ใช่วันนี้หรอกทุกวันเลยก่อนหน้านี้กินข้าวหมดทุกวันเลยถึงคุณครูสงสัยคุณครูว่าทำไมนัชชาถึงกินข้าวหมดทุกวันเลยถึ
อืม อืมกินกามดแต่ตัวอย่างแรกอยู่
เออถึงคุณครูก็เดินผ่านวันนั้น
อืม
ครูว่าครูดูใต้โต๊ะนัชชาแอบเทข้าวใต้โต๊ะ
อืม
ถึงครูว่าทำเนียนมากเลยนะ
ปันเปลือ
เพราะว่าก็คือไม่มีใครเห็นเลย ก่อนหน้านี้ไม่มีใครเห็นแม้แต่คนเดียวคุณครูก็ไม่รู้เลยว่าพี่นัชชาเทข้าวใต้โต๊ะ
นะ อืม
เออ
หลักเก้าหลักยอบเตีย
เทเท
ตำเปลือยอบครัวฮะ
แล้วก็โมเมนต์แค่เรายิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
เออ
อ๋อ
อ๋อตีไปตีตีตีเออนิดน้อยนิดน้อยนิดน้อยอ๋อคือว่าบอกกูเดินปอนไปที่หนึ่งกะตีออกนิดนึงใช่ไหมมันก็ตักตีออกทีถึงเนี้ยแรงกันเลยอะถ้าว่ายังเป็นปะเนียถึงวันนี้พอไปแม่จ๋าพอคุณครูบอกแม่จ๋าโกรธแม่จ๋าโกรธคุณครู
ตีตี เออ กูด อืม
เออถึงมายิกแม่จ๋าใช่ไหม
ใช่แต่แม่ใจยิกรอบเลยอะแต่ว่า
อืมถึงถ้าบอกเลยว่า ถ้าทำพฤติกรรมปนีหลาวันคายเหรอไม่เลี้ยงแหละ
ใคร
คายเอ่อคายโพดคายในเฟซอะไรถ้าใครสนใจกะแต่ว่าเล่พฤติกรรมก่อนนะสามวัน
อ๋อโอเค
แต่พฤติกรรมสามวันถ้าสามวันนี้ค่อยๆดีขึ้นก็จะไม่คาย แต่ถ้าสามวันนี้ยังไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมยังดื้ออะไรเด็กดื้อมันเลยนะเด็กดีอะไรนะ
เด็กดีไม่ดีเด็กดื้อไม่ดี
อ่าเด็กดีไม่ดื้อเด็กดื้อไม่ดีถึงแต่ถ้ายังไม่ดีขึ้นถ้ายังเป็นเด็กดื้ออยู่กาปันเลยคะ
ขาย
เออค่ายเลย
ค่ายเท่าใด
ค่ายโรยเพ่งไหม
ไม่เพ่งไหม
แต่
นี่ถ้าว่าไอ้ใกล้ว่าโรยเพ่งหนึ่งกการต่อรองกันได้นะ
เออ
ถ้าเรามาตักมาได้นะ
ถึงถ้าเขาว่าอยู่ไกลทนใจต้องทำมันผือส่งไปยังไงล่ะ
เอาไม่ตรงไม่ตรง
ตามเพื่อ
ไอ้ก็มากลุ่มเลย
อ๋อ
ก็รอบมากลุ่มไปเลย
อ๋อเอาไปเลยใช่ไหม
อืม มัน
โอเคได้
โอเคไหมนะจ๊ะ
โอเค
ตกลงตามนี้นะ
โอเค
อ่าไก่สนใจก็ตักตักเพื่อเพื่อไว้ได้นะ เพื่อว่าแต่เดี๋ยวไก่สนใจไว้อีอีอีเจยได้กันสนใจก็เอาไปเลี้ยงกัน
โอเค